นี่ค่ะซื้อเสื้อมาฝากย่าทวด ของขวัญปีใหม่
สาธุ
บุญคำบุญสู้ร่ำรวยหางนี่
อ่า
ไม่จักสิขอพรนั่น
โอ้เสื้อคืองามแท้เนาะบาดนี้
ร่ำรวยหางนี่ อยู่เย็นเป็นสุข
ป๊าด เหลี่ยมมาบมาบเลยเนาะใส่เข้าแล้วอ่ะย่าทวดอ่ะย่าเกาะเบิ่งติละ
มา มา เออแป้งก็มีบานค่ะ
แป้งท่าเด้อเว้ย
โอ้
โอ้
พี่สาว
แป้งน่ารัก
ลงผิดลงแดน
นะแค่
พกแป้งพร้อม เอิดกระดุมเพชรแหม
โอ้สวยสวย
จักกะลัดเนาะนี่
ลูกขึ้นเบิ้งนะแม่
มันมันเกิดดึกพอดี
ลูกขึ้นเบิ้ง ลูกขึ้นเบิ้ง
พอดีอยู่
ลูกขึ้นให้เขาเบิ้งแน่
โอ้ยเจ้าของลงเถียน
เบิ้งแน่เบิ้งหุ่น แน่เบิ้งผู้กล้องเขา
โอ
เขาอยู่ดีไม่แห้งบอกเขา
้ ใส่แล้วคือผู้งามแต่เนาะบาทเนี่ย
อยู่ดีไม่แห้งร่ำรวย รักษาลูกษาหลานมีความสุขความเจริญตลอดกาล
ปีใหม่ ปีใหม่
หมอเฒ่าเจ้าหน่อย
ของขวัญปีใหม
เทวดา
เขาคือปานสิ
่
รักษา
ฟ้อนบ้าน้
โอ
อาโท
ไอ้มาขึ้นหน่อยหนึ่งไอ้เพิ่นเบิ่ง เพิ่นว่าซั่น
ร่ำรวยห่างนี่
คือสวยแท้เนาะบาทนี้พอดีแล้วเนาะใส่ไป
แม่ข้างนั่น
ความเจริญ
ฟ้อนเนาะ
ฟ้อนอยู่บ่มื้อนี้
ฟ้อนนั่นแหล้วได้เสื้องามปานนี้
มื้อนี้สิฟ้อนอยู่บ่
เจ้าเลย
ห่วย เป็นไงเป็นจังได
เสื้องามปานนี้ก็ฟ้อนนั่นแหล้ว
ไผสิพาฟ้อนบ่ ฟ้อนบ่ตัว
พูล่ะกระดุมย่างบางงามเนาะ
อืมเอาฟ้อนเบิ่งน่ะลองเฮ็ดเบิ่งคือหมอลำเอาฟ้อนขึ้นเบิ่งน่ะ
โอ้
เออ
<laughs>
เขามีความสุข
เอ้า
ผ้าให้ผ้าว่าจะได้ก็ว่านำ
เออ
ลำเองกันตัว
บอกฟ้อนก็ดีก็บอกให้ตายตัว
อืม
เออม่วน
<laughs> เออ
เออโอ้ยบ่มีเพลงกับฟ้อนได้บาดเองเอ้ย
เออ ฟ้อนดิบ
เออ
<laughs>
เอ้า
อ้าว ลำมันตัวเพิ่นมีก่อนลำอยู่เพิ่น
ดีเซลมึงไม่ไงฟ้อน
อีเจ้ากูบ่ฟ้อนกูบ่เคยฟ้อนกูก็ฟ้อน
เป็นหมอลำเก่าอ่ะ
ว่าว่า
อีหยังเกาะอันแม่เกาะอันที่เพิ่นว่านั่นลำหยังเกาะก่อนหยังเกาะสิบคนมานางแหนน่ะ
อิหยังก่อน สิบคนมาคือบอกว่า ล่ำน้ำเลยติ
สิบคนมา
สิบคนมานั่น
สิบคนมานำแหนแสนคนมานั่งเฝ้าบ่คือเอาเจ้าผู้นั่งน้ำเดือนดับน้ำมือเสาเดือนเพ็ญน้ำมือหง
โอ้ยเกลือโศกแต่แล้วที่น้องไม่ดี
เดือนดอกไม้มันใสทรงแก้งแง่เจ้าเปิดบ่เป็น
โอ
โอ้ยมัน้จะที่โตนไม่ใหญ่
เสียหักบ่ได้อยู่แฝงเสียแพงบ่ได้อยู่สร้างกฐินแห่บ่ได้แห่
เอ้ยเนี่ยอะไรเนาะ
เพิ่นน่ะนะบ่ได้สร้างดีๆสักเมื่อไหร่แห่ไปสาธุ
โอ
เออเอ้ อ
หมอลำได้เสื้อก็งามเนาะ
น้ำมือเสาเดือน
ม่วน
ฟ้อน
เพ็ญน้ำ
หลาย
ก็งาม
มือหง เดือนดอกไม้มันใสทรงแก้งแง่งแล้วเปิดบ่เป็น
โอ
เอ้
ยไม่ใหญ่ม่วนหลายพุ่นนะสิพาไปเบิ่งหมอลำ
อ ว่ะ เสื้อก็งามเนาะพู้นล่ะ
อืม
โอ้
เบิ่งเนี่ยเอกเอ้ย เฮาที่มีแต่ความ ความ
<laughs> ความทุกข์เจ้
เฮามีแต่ความม่วนบุพุ่นนะ เฮาก็มีความสุขคือกันปีใหม่เนาะ
อืม
ทุกมันสมุมันเครือแก่
อืม
อ่ะ
ทุกอยู่เรื่อยทุกอยู่เรื่อยเงินย่างมันในหมื่นปี
เออ
เออ
ลูกหลานอยู่ดีมีแรงทุกผู้ทุกคนอวยพรเขาปีใหม่
โอ้ย โอ้ยพ่อให้สถานน้อยน้อยใหญ่
เอาเว้า
ให้สงสารนั่นให้หอดเมืองพุ่มไพ่เมืองบนหอดพวกเมืองฝ่าสามแสนดาดโกดโทษผู้ขาอย่าได้มี ขอให้พูนภูขามีเหมือนดังมะขามแดงขอให้บุญภูขาแห้งเหมือนดังมะขามคิวขอให้แสงตาคิวงามอันประเสริฐขอให้ได้เกิดพร้อมพระอริยเมตไตรโยก็ขาเทินก็ขาเทิน
ก่อนจะข่อยยาก็เป็น นั่น นั่น
โอ้
จะได้คือเราบ่
โอ้เรามีความสุขได้ย่าทวดอะ
จะได้เนาะอายกันอายกัน
หอยฟ้อนไม่ไปอายหยังก็เราก็ฟ้อนคือ
เราบ่อายเด้มื้อนี้เราได้เสื้องามเด้ย่าทวดเราได้
นั่นดับนำหัวเสาเดือนเพ็ญนำหงเดือน
เสื้องามมาแต่ร้อยเอ็ด
นั่น
ดอกไม้นั่นใสสองแจงแง่เจ้าคนเป็นจ้า
มาแต่ญี่ปุ่น
อื
โถ
มนั่น
นั่นดับนำหัวเสาเดือนเพ็ญนำหง
แล้วกินข้าวแล้วเราได้นี่
เดือนดอกไม้มันใสสองแจงแง่เจ้าคนเป็นจ้าโถ
เออ
นี่
เออ โอ
เออ้
แม่ยายจวดโอ้
อ่าอยู่ดีมีแรงจะพอกันอีกเนาะจังหน่อยพักผ่อนจักก่อน
พักผ่อนก่อนหางเครื่อง <laughs> หางเครื่องลงหันก่อน
อ่านั่งลงครับ เอานั่งลงพักผ่อนบานนี่โอ้ยบานมันรีโมทเอาด้วย
เออ
แม่ใหญ่หลงตะเวน
บ่ได้บังคับแล้วเลยเนาะมันบังคับเราก่อน
แม่ใหญ่เฒ่าหลงตะเวนหลงขึ้น
แม่นจ้ะ เราเราเราม่วนของเราเอง
อืม
เสื้อมาแต่ญี่ปุ่นพู้นตั่วเนี่ย
อืม
ป๊าดใส่คือแท้
มาตัดเล็บให้เพิ่น
งามแท้ พู้นแหวนก็หลายวงแท้เดะของแท้บ่น้อนี่
อืมท้องได้ตัวนี้นี่ท้อง
โอ้ยปล้นก่อนนะ
อืม
นั่นน่ะนั่น
ซุ่มนั้นแหวนสากตัวนี้แหวนทอง
เขามาสูบ เขามาสูบให้
แต่ว่าเราใส่แหวนเหลื่อมๆเนาะ
คงแขนโบราณนะ
แม่นจ้ะ
อืม คนโบราณหรือคนสมัยใหม่บ้านเจ้าของแหวน
โอ้
โอ้ยนางลูกกับฟอน
<laughs>
ลูกหลานมายาม
ดีใจบ่
ลงถีบมีแต่ฟ้อนขึ้นหอดเขา
ดีใจบ่
อืมดีใจฟ้อน
เขามาตะลอยเอ็ด
เออ
อืม
พ่อเมืองสวรรค์เขามา
แม่จ๋า
อืม
เป็นเมืองสวรรค์
อยาก
จ้า
ให้
เล่นดิน
ครับเล่นรถเล่นก็เล่น
เล่นก็เล่น
ลูกหลานขึ้นหอดเขาเด้เขาเมื่อนี่
เล่นแล้วไปอาบน้ำ
แต่เสื้อ
จาก
เขาบานเมื่อไง
เนี่ยแม่
เออท่านเมื่อไงนั่นล่ะ
แม่แต่เสื้อเนี่ยแม่
อืมนะครับ
อืม
เขาหนุ่มเขาหน่อยโตเฒ่าลงเจ้าของ
ถึงเมื่อวันที่สิบพุน่า
อิหยังเกาะ
เมื่อวันที่สิบพุน่า
โตลงเจ้าของ
เมื่อวันที่สิบพูน่ะว่าซั่น
เออ
เออบนไหนโบดถือตัวต้องก็ตอบให้ได้ลงถีบ
เปิดเทอม <laughs>
สเตอร์นี้บ่ได้
ลงหน้าลงหลังลงลำดู
เออนั่งกับฝนโอ้
โอ้ยเสื้องามแฮงเนาะ
ไปซ่อนเขาเขาหอดไปหอดเขา
เขาเลยสิว่าไม่ใหญ่ ว่า เออม่วนตัวเราจะฝนเนาะ ฝน
ลูกก็ไปใส่แม่ยังป้อนอยู่
อืมจักไปดูตายเราไปลูกไปไสสินะ
ไปเมืองสวรรค์
ไปจักคน
ฮะ
ลูกไปจักคนไปเมืองสวรรค์นี่
จักลงลง
หัว มีลูกจักคนสินะ
ลงมาผู้แนว
โอ้ย เพิ่นเป็นสาวแสดงว่าเพิ่นมีลูกจื้อบ่ได้
ลงมาผู้แนว ขออนุญาต
บ่พ่อใหญ่ไปใส่สนะพ่อใหญ่
ขอโทษขออนุญาต
พ่อใหญ่อยู่กับเพื่อนไปใส่สนะ
พ่อใหญ่ก็นี้ไปเมืองสวรรค์
หัวนี้บ่ละบาดเดี๋ยวแต่เจ้าของสิอยากไปอยู่ว่าล่ะเจ้าของเมืองสวรรค์
โอ้ยอยากอยู่เมืองเฮาเนี่ยสบายจังเลย
โอ้ยจับเสื้ออยู่
เออ <laughs>
เออ
บ่จักคันเพิ่นพาไปก็ไปนะเพิ่น
เอ้ย
เออ
เก้าสิบแล้วเนาะปีนี้ย่าทวดอะจ้ะ
เก้าสิบแล้ว
สำบายดีคือเก่า
สบายดีคือเก่าหรือม่วนกว่าเก่า
เออม่วนคือเก่าสบายคือเก่าดีอกดีใจ
น่ะ
อืม
นี่ อืม
ให้พ่อลูกพ่อหลานยองแดงดีใจแห้ง
เออ
เออ
คือนอดเขา
ปีนี้คือม่วนแฮงแท้น้อ
เมื่อเขาจาก
โว้ยตายได้ม่วน
อายุหลายพ่อโหลดจะสิพ่อลอยเนาะ
หัวหน้าข้าวโพกหดแป้ง
เก้าสิบแล้วปีนี้
ข้าวโพกหดแป้ง
แป้งผู้สาวเนาะ
อายุจนสิพ่อลอยลงถีบลงแดน
สิท่า อั่น ยาวหน้าร้านซั้นเดะน่ะ เขามีหมอลำมื้อเนี่ย
โอ้ยบ่ได้แล้วก็ตีกระดึงนี้กับบ่นี้ ย่านมันยังบ่ได้ตีน้ำมันกัน เศร้ามือมันเมื่อยซะก่อนจังฟ้อนอีก
<laughs> จนได้บอกเซาบ่
บอกแล้วก็บอกกันได้บ่จัก
เออ
หมอลำคณะนี้
หมอลำ อิหยังเหรอน่ะ
<laughs> จ้างบ่จ้างก็มาบ่
เออจ้างบ่จ้างก็มาแม่ใหญ่ป่าดวง
โอ้ <laughs>
เออ
เก้าสิบแล้วจ้ะปีนี้
กินข้าวแล้วแล้วได้นี่ กับนม
อืม
นมกล่องหนึ่งข้าวกับ ปิ้งอิหยังกับอูปลาซิว แล้วก็ปลาทูเค็มบ่ยังเป็นสาว
บ่ทันเหี่ยวบ่ได้เนาะ
ยังเป็นสาวเป็นแซ่
บ่ทันเหี่ยวบ่ได้
เป็นสาวเป็นนาง
แม่นแม่น
ผิวก็ยัง
ว้ายก็ว่าสิเอาดอกน้ำแดงดอก
สวยอยู่
น้ำแดงขอยสิไปซื้อก่อนยก ยก มันไปใส่ ยกไปซื้อน้ำแดงไม่แม่แน่
ยังบ่ให้กูเย็นจักหรอ
เย็นกับไปยิงย่างไฟ
เย็นก็ไปย่างไฟ
เออ
ลูกหลานเขา
ไม่ใหญ่หมอหมอว่าระวังแต่เด็กหาเก่าสิบหานะเรา
นุ่มเขาหน่อย โตเฒ่าลงเจ้าของ
เออ
มันซ่อนลูกซ่อนเต่าน้ำร้าน
สิบหา นี่
ห้องเลขห้า
พยายาม
อืม
เขาเมื่อคือหอดเขาแห้งแต่แต่ไร
โอ้ คันได้อยู่ปานนั้นก็คักแล้วเดะเนาะ
มันก็สมควรอืม
เก้าห้าเนาะ
เรียนหูแต่เก่าสิบ
ไปก็ไปอยู่หักลงที่
คัก
เก่าสิบเอ็ดนะ
ใช้ชีวิตจนคุ้มแล้ว เก้าห้า
เขาเกิดเถิง
ลูกเลาแฮ่งอั่นบ่อยู่สามคน
อายุหลายแห้งลง
อยู่
แล้ว
อยู่สำบาย
มันได้ฮอดเก้าสิบห้ามันคักอยู่เด้
เพิ่นบอกมามันบ่เป็นหยังดอก
สองคนพู้นตั่วน่ะเก้าสิบห้า
เพิ่นเด็กหานี่บ่บ่มั่นใจว่าซั่น
บ่จักหยัง
ยก ยก ยกหนูยกอยู่หั่นอยู่บ่ดีเซล ก็ยกไปซื้อน้ำแดงไม่ยาเนี่ยเขาปลาซิวมึงจะทอดจะทอดไข่
นี่
เป็นไปแล้วลูก
เขาเอาไงก็รับไป
เปิดเบิ่งแหน่มีเงินล้านบ่
โอ้ยของลูกของหลาน
เปิดเบิ่งมีหยังอยู่ในหัน
ของลูกของหลานให้เป็นหุ่นเป็นมั่งจะสิเป็น
มันสิไปเก็บ กระป๋องนมเก็บหยังใส่
นอนสบายเด้อบ้าน
มันหยังอยู่นี่นี่เปิดเบิ่งแน่
แต่
มันสิไปเก็บซุ่มของมัน
เขาบ่จักถีบจักแดน
พ่ายแล้วบาดนี้
อืม
อ่าเขาให้ดีอกดีใจ
เอาหอดดอกไม้ใส่เนี่ยมันจะ
สมมุติว่าพ่ายเป็นหนีหมอลำสิ่งสิว่าโธ่ ว่าใจนะใหญ่พุ่นว่า
ใช่แต่บีบอกว่า
เออบานนี่ล่ะ หลานก็สิไปซื้อเงินปลอมมาใส่ให้
เออ
<laughs> เอาไว้แจกทิป
โอ้ยดีใจได้ในมูลในมูลในมูลในมั่งของลูกของหลาน ดีหลายให้ตลอดกัน
อันนี้ของย่าเกาะครับน้องเคโลเอาให้
จ้าอยู่ดีมีแรงเด้
ไปวัดไปว่า
อ
ฝากเขาว่า
ปีใหม่มีความสุข
ย่าเกาะมากฝาก
ไปวัด
ความ
เขามา
ไปว่า
สุขความเจริญรุ่งเรืองทุกอย่าง
เขาจังไปจับฉลาก
เออให้เขา
ตลอดปีแล้ว
กันอีก
ร่ำเขารวยเขาห่างเขามี
ก็ตลอดไปเด้อ
ให้อยู่เขา
โหน
เขาจังไปจับฉลากกันอีก
อยู่เย็นเป็นสุขเด้อหาเอ้ย
เออ
เดี๋ยวพุ่น
เพราะเลย
เปิดเบิ่งปั๊บ
รางวัลเยอะแยะเลยมือเนี่ย
ท่านคือหอดเขาก็เบิ่งตัวนี้ก็เศร้า
เบิ่ง
รางวัลสำหรับ
ฟังแน่
<laughs> ผู้เฒ่าเยอะแยะเลย
ถ้ากินหอดเขาเบิ่งตัวนี้ก็เศร้าเป็นผู้สาวกับผู้บ่าวฝาก
อืม
เว้ย
กัน
เศร้าแล้วก็ขึ้นหอดไม่เดี๋ยวเห็นอีก
ไปแจกที่หมอลำไป
เว้าหวานคักเช
เอา
อืม
เชโลมันก็ได้ย่าทวดนี่แหละยามมันเว้า
เงินแท้แจก เอาเงินแท้แจกแล้วเอาเงินปลอมใส่หลายเถอะ
เบิ่งเพิ่นย่านข่อยเอาของเพิ่นบ่จัก
<laughs> กระเป๋างามงามงามก็หมู่ใบนี้
ลูกหลานให้มูลให้มั่ง
บ่คุณน่ะ
ดีหลายไม่ใหญ่รถลงฉีดเป็นบ่าเป็นบอก
เอ อ
เกิดเถิงเกิด
เอาพุ่นน่ะ
กระเป๋า
เถิงลง
เอา
เยอะแยะ
เจ้าของ
มาใส่
เลยวันนี้เอามา
เอามาใส่ในนี่บานนี่
ให้ผู้เฒ่าจับของขวัญน่ะแต่ว่ามอบให้ย่าทวดก่อนย่านเราบ่ได้น้ำหมู่
เอาผ้าแพรมาใส่
ย่านเราบ่ได้น้ำหมู่
โอ้ย
ย่าน
ไม่ยัง
งามงาม
เพิ่นจับเอาเบิดก่อน
หัน ไม่ยังหัน
ลำด้วยลำด้วย
ไม่ยังอยู่ในนี่
วัน
โอ้
อันนั้นไอ้คนซื้อๆหรอก
มาเอามาลงนี่
ถุงซื้อๆเออญาติจานน่ะ
เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า
อืม
เออ
โอ้ยเด็กเฝ้างามไม้ไปวัดไปว่าตักบาตรอย่าทาดและบุญพลา
ป๊าดกระเป๋าคือคือแท้น้อบาทนี่
คนขับมุนสู้
เอาแล้วมันก็อีจืดเด้อเนาะ
เออเขาเขาให้มุ่นให้มั่งดีหลายดีหลาย
เสียไปใส่ยังไงนี่แม่
เสียไปใส่ยาละบานนี่
ขอบคุณขอบคุณ
จืน
ใส่ผู้แน่มันแล้วหมูใส่กับไพ่แล้วงาม
ใส่แพมเพิดน้ำทางบ่จัก
เออ เก็บแพมเพิร์สกับ
จักจักบ่จักแพมเพิดจังหัว
เออ
แล้วเอาตามไม่ได้เฮานี่ดิ
เอาเงินใส่ให้เอาอยู่บ่
เอาแนว
เอ้ย
แค่อยากได้แล้วเงินอยากได้
ไว้หนานไม่ที่นี่
อยากได้เงิน
เออเจบัว
เออวันนี้
เขาเปลือง
สีสันสดใสเนาะค่ะ
อืม
จักมันยังล่ะเขาก็จูงมาแต่ให้
อืม ให้
โทนเพิ่นกลุ่มเขาใหญ่เพิ่นสิ
เจ้าของลงเจ้าของ
พ่อแม่พี่น้อง
สวดมงคลที่หัน
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคือย่าทวดเด้อจ้ะอายุยืนยาวเนาะท่านที่รับชมช่องฮักอีสานแฟนคลับช่องฮัก
โอ้ยคือฮอด คือฮอดลูกคือฮอดหลานเด้เขามาจาก
อย่าหยอกมันลูก
อีสานมานาน ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนย่าทวด
หมามันก็ซ้ำกับสูได้หัน
ตอนนี้ย่าทวดอายุก็เก้าสิบปีแล้ว
เก้าสิบแล้ว
สิอยู่ฮอดร้อยพุ่นละเนาะย่าเนาะ
ลูกอืมลูกหลานก็ยัง
ร้อยสิบห้าปีพุ่น
ร้อยสิบห้าปี
เฒ่า
อืม
โตเกิดเถิงแห่งเขาแห้ง
อือ สิบ่ได้สิบ่ได้จมขี้จมเหี่ยวบ่เนาะบาดนี้
ป้ายขี่ใส่หยังแล้วเอา
เอียกีตากู
ไว้จันทร์สิอยู่ร้อยยี่สิบปีแล้ว
ร้อยเท่าไหร่ร้อยแปดสิบปี
อย่าหยอกมัน
เอียกีตากูหลานกูจะไปใส่
พุ่นเออคุณยายจัน
ร้อยแปดสิบปี
กูลงเจ้าของ
แน่ก็นี่ได้ยืนอยู่นี่ดิ
หลานจะไปใส่กู
แม่มันไปใส่ล่ะ
คือตะกี้แล้ว
กูหมอ
ลูกแม่เดียวกันนี่นป้าสองตัว
เอามันคือบ่คือกันตัวตัวนี้คือตัวใหญ่กว่า
น้อย แก่พ่อได้ยามอยู่ยามลานท่าน
ไม่แม่
เชียงตรงอยู่ไปอยู่ลงเขาแห่งสบาย
ตะกี้ตะกี้นั่น
ปะทู
ที่นั่นทั่วสิมาฮอดเบิดมือ
ไว้แม่โอมาหั่นขี่รถขี่
มา
อ่ะแล่นแล่นแล่นเร็ว
มาแล้วปีนี่เขายางจะไปหามามาปีนี้ยางจะไป
ว่าหันมันแล่นมันแล่นไล่เชโลบ่
ขั้นเสียงรถมาหันแม่แม่โอมาโลด
นั่งเดียว ซุมือซุมือนี่ยังขี่รถมา
บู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 อะบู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 
ข้าวเดียว บ้านนี้สมัยตะกี้
น้องปลาทู กับน้องอะไรนะแซลมอนโอ้ยแซลมอนยังคือดำแต่
อยากเว้ากันเนี่ยเขียนเขียนจดหมาย เขียนจดหมายมาเอาเขียนมาหาหน่อยนี่ล่ะ
อีกสองตัว เฮ โลมาก็ประหวาน
เป็นอาทิตย์จังได้ตอบกันแต่ละเทื่อละความ
บ่